สวัสดีครับผมไปพากินพาเที่ยวครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเซ็นทริคนะครับ อ่าวันนี้ผม จะพาท่านผู้ชม อ่า มาชมไอหมูทอดนะครับร้านนี้ครับผมโอ้โหคนเยอะแล้วก็อร่อยด้วยครับ โอ้ยเจ้านี้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ร้านจ่าเพชรครับผมหมูทอดกระเทียมครับผมพริกสดครับ นี่ครับโอ้โหท่านผู้ชม
สามพวงหนึ่งร้อยบาทนะคะทอดฟรีนะคะ
ดูลูกค้าครับ นี่ครับ นี่ครับเจ๊นี่นะ
เดินสักรอบนึงค่ะพี่
สวัสดีครับ
อันนี้เนี่ย สามห้าสามพวงร้อยทอดฟรีนะคะคิวว่างนะคะทอดได้เลยค่ะ
น่ารับประทานมาก
ใช่เหรอ
ร้านจ่าเพชรนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านครับผม
แปดสิบเจ็ดอยู่ไหมคะ
ฝากร้านด้วยนะครับ
อันนี้ ขาย ขาย ขายกี่วันนะครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งขายค่ะได้เดือนเดียวเองมั้งเนาะ
อันนี้ขาย อ๋อ
เดือนหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
เดือนเดียวแต่ลูกค้าต่อรับกันเยอะ
ใช
<laughs>
่
ขายวันไหนบ้างครับ
อ่าศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะสามวัน
ของเซนทริค
นี่นะตลาดเซ็นทริค
ฝากของอ่าทุ่งนาเชยด้วยนะครับ
อ๋อ
วันที่วันที่อะไรหนึ่งถึงสิบครับเดือนหน้า
อ๋อขายของนะครับทูนาเชยนะครับกำลังจะมีงานครับผม
เดี๋ยวไปลงด้วย
อ๋อครับครับ อืมน่าทานมากเลยครับผู้ชม พ่อกันหลานร้านเลยครับผม
<laughs> ดูด้านหลังได้นะ
ครับผมเดี๋ยว พาไปชมด้านหลังครับนี่ครับผม นี่ครับ พ่อกันใหม่ๆเลยครับ โอ้ยครับผู้ชม โอ้ยสุดยอดเลยครับผู้ชม พ่อกันโอ้โหสี่สี่กระทะเลยครับผู้ชมนี่ครับ ใส่กระเทียมครับผมโอ้ยน่าอร่อยครับ อันนี้ใช้พริกสดนะครับโอ้โห ห่อกันแบบใหม่ๆเลยครับ ครับทอดกันใหม่ๆเลย
คิวว่างนะคะกระทะว่างค่ะทอดได้เลย
ครับผู้ชม ได้กลิ่นหอมมากเลยครับหอมกระเทียมครับ
ระวังนะคะ
หมูทอ กระเทียมครับผม โอ้ยน่ารับประทานจริงครับ ขายยังไม่ถึงเดือนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยคน มาซื้อกันเยอะมากเลยครับ น่าอร่อยมากดูครับท่านผู้ชม ข้าวเหนียวร้อนๆครับผมนี่ครับ ทอดกันสี่เตาเลยครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ กล่องนะครับ
ไปดำเนินการ
กล่องนี้ขายยังไงครับผม
อ่า อันนี้กล่องละร้อยค่ะ
โอ้กล่องละร้อยโอ้โหท่านผู้ชมเยอะเลยครับได้เยอะมากเลยครับ
จะก้อยไอ้ไม้ไก่ พริกกระเทียมชอบเยอะขอเยอะได้ค่ะ
อืม นี่ครับคนท่อครับผมท่อหมู พนักงานเต็มหมดเลยครับ
เก้าหนึ่ง
โอ้
สิบ
ผมใช้สิบคนเลยครับท่านผู้ชมขายดีครับ
สามพวงร้อยทอดฟรีนะคะ
นี่ครับโอ้
มีหมูแดดสามพวงกับอะไรอะ
กระทะว่างทอดได้เลยนะคะ
นี่ครับ
นี้สามพวงร้อยค่ะพี่
อืม
หมูแดดเดียว
อะไรหรอ
อ่ารับประทานจริงๆครับ
สามพวงหนึ่งร้อยบาททอดฟรีนะคะ
ด้านหน้า ห่อให้ฟรีครับท่านผู้ชม ห่อให้ฟรีครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ นี่ครับสามพวงร้อยครับ อ่า เจ๊ดังใน
แปดครับ
เฟซบุ๊กครับผม
ไม่ใช่
อ่าดูก่อนได้นะครับ
แปดสิบเก้า
บรรยากาศตลาดครับผม
สามห้าสามพวงร้อยทอดฟรีเลยนะคะกระทะว่างนะคะทอดได้เลย
นี่ ห่อให้ฟรีนะครับ ห่อฟรีๆเลยครับผม
ไหน
อันนี้แปดสิบเก้า
อันนี้แปดเก้าเสาพี่แปดเก้ามันเขียนบัตร
ตัวจับบาเคียวนะครับท่านผู้ชม ก็จับบาเคียวครับผมดูครับ
เลือกได้เลยนะคะสามพวงร้อยนะคะ
จับบาเคียวนะครับ
คิวว่างครับ
นี่ครับคิวครับ
แปดสิบเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ด
ขอบคุณครับ
นี่ครับโจมาสั่งไว้ครับผม
จับบัตรคิวไว้รอได้นะคะ
นี่ครับหมู
กระดูกอ่อนแล้วก็เป็นซี่โครงค่ะ ห่อละห้าสิบบาท จ้า
ห่อให้ฟรีครับท่านผู้ชม
เอาติดมันนะคะ ค่ะ
เอาอีกสามพวงใช่ไหมครับ เอาอีกสามพวงจ้า
ครับลูกค้าจะสั่งไว้แล้วก็เดินเดินตลาดครับผม
ได้ไปยังครับ เก้าสิบนี่นี่ วันละถุง
เก้าสิบหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทอดกระเทียม
เก้าสิบไปก่อน
มาดูก่อนได้ครับอร่อยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ หมูครับผมหมูทอดกระเทียมครับอร่อยมากนะฮะ
แหนมซี่โครง แหนมกระดูกอ่อนแล้วก็แหนมหมูติดมัน
สามพวงหนึ่งร้อยทอดฟรีนะคะคิวว่างค่ะทอดได้เลยนะคะ
อยากลองไหมอ่ะ
อร่อยมากเลยครับพี่ หมูทอดไหมครับ นี่ครับผมด้านหน้าคน มาจับบัตรคิวนะครับ ด้านหน้าเต็นท์ครับจับบัตรคิว นี่ครับถ้าสั่งข้างหน้าก็ข้างหลังก็ทอดอย่างเดียวครับ
ถ้าว่างนะครับ ทอดได้เลย
อร่อยมากครับรอดูได้ครับหมูทอดกระเทียมพริกสดครับผม เต็มหน้าร้านแล้วครับ
มีแหนมหมูมีหมูแดดเดียวนะคะเอากี่พวงดีคะ
สั่งกันได้ครับสั่งกันได้เลยจ้า
ทอดฟรีนะคะแถม
ทอดฟรีๆเลยครับผม
เลือกได้เลยครับ
อันนี้แหนมซี่โครงค่ะอันนี้กระดูกอ่อน
จ่าเพชรหมูทอดกระเทียมครับผม ไปดูกันได้นะครับหมูทอดกระเทียมอร่อยเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเดินรอนะ
ใส่ถุงไว้นะครับผม ถุงไปถุง
อ่ะไปจ้า
ขายดีจริงๆครับเจ้านี้ครับ
กลับบ้านได้เลย
หมูทอดให้ฟรีเลยครับผม
พี่เอากี่แก้วเอากี่แก้ว
เห็นหน้าร้านแล้วครับผม จับบัตรคิวด้วยนะฮะ
อันนี้แหนม
ดูก่อนได้ครับทอดให้ฟรีเลยครับ
คิวว่างนะ
นี่ครับเต็มหน้าร้านแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้ยขายดีจริงครับ
ขวดนึงครับ
อ่าร้านเต็มแล้วครับผม
รับไหมครับ
หมูทอดให้ฟรีนะครับผม อร่อยครับทอดฟรีเลยครับด้านหน้าก็เต็มแล้วครับผมโอ้ยจับบาตรคิวไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขายดีจริงๆครับ
เชื่อมเน็ตครับ
สามพวง
คิวที่อะไรครับ
ทอดฟรีนะคะคิว
ออกกันแบบใหม่ๆเลยครับโอ้ย น่ารับประทานจริงๆครับท่านผู้ชม เอาข้าวเหนียวครับ
มาคนละอัน
ดู
เอาเหรอ
สี่กระทะครับผมท่านผู้ชม สี่กระทะจะทอดไม่ทันเลยครับ ดูดูด้านหน้าครับโอ้ยลูกค้า นี่ครับสี่กระทะครับผม ทอดแบบไม่ทันเลยครับ โอ้ย มีแหนมด้วยครับ แหนมหมูแหนมหมู
เก้าสามจ้า
ด้านหน้าคนก็เต็มหมดเลยครับ แล้ว ด้านหลังก็โอ้ย ทอดยังไม่ทันนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียมครับผม ดูครับ ตีกระทะทอดไม่ทันครับ ขายดีแบบระเบิดระเบ้อเลยครับผม
บ้านหลังไม่มีอะไรทำเลยเหรอ
ขายดีจริงๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าใครพาไปพามาแถวจันทบุรีนะครับ อยู่ตลาดนัดเซ็นทริคนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมท่านผู้ชม โอ้ย ทอดกันสี่เตาเลยดูให้ท่านผู้ชม น่ากินมากครับผม โอ้ย สุดยอดเลยครับผมด้านหน้าครับใส่ใหม่ๆนะครับ ดูเข้าไปครับผม ใส่กระทะครับผมทอดไม่ทันครับท่านผู้ชม ขายดีจริงครับ ทอดกันแบบระเบิดระเบ้อเลยครับผมนี่ครับ ครับผม
เลือกเลยครับแหนมก็มีนะ
ทอดฟรีเลยครับผมแหนมครับแหนม
แหนมก็มีเอาเอาแบบแบบแบบไหนดีครับ มันมีกระดูกอ่อนกระดูกหมูแล้วก็หมูติดมัน
นี่ครับด้านหน้าจะเต็มตลอดเลยครับ
กระดูกอ่อนครับ
ต่อแจกบาเคียวครับผม ถ้าไม่แจกบาเคียวด้านหน้าจะ ยืมไม่ได้ครับผม
สามพวงหนึ่งร้อยบาททอดฟรีนะคะ
เราสั่งไว้ครับ โอ้ยขายจริงครับ ซื้อไม่พอครับทอดให้ฟรีต่างหากครับผม
กระทะว่างค่ะทอดได้เลยนะคะสามพวงหนึ่งร้อยบาท
ดูครับโอ้ย นี่คือบรรยากาศในตลาดครับผม เอาให้ฟรีๆเลยครับผมโอ้ย ทอดฟรีๆเลยครับ
เป็นแหนมหรือ แดดเดียวดีคะ
มีแดดเดียวมี
อ่าอันนี้จะถุงละห้าสิบบาททอดฟรีเหมือนกันค่ะแหนมอันนี้หมูแดดเดียวสามพวงร้อยค่ะ
มีแหนมนะครับผม
ทอดฟรีทุกอย่างเลยค่ะ เอาหมูสามพวง
สามพวง
ข้าวเหนียวกี่ห่อดีคะ
รับไหมครับพี่
ข้าวเหนียวสอง
เป็นดาใน เฟซบุ๊ก ครับผมนี่ครับเจ้าของร้านครับผม
เดี๋ยวรอบัตรคิวแป๊บ
ห่อให้ฟรีเลยครับผมอร่อยมากครับเจ้านี้
เท่าไหร่ครับ
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้าสิบสี่
ดูก่อนได้ครับ สั่งได้เลยครับ
อันนี้สามพวงร้อยนะฮะ
สามพวงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้ แหนมกระดูกแหนมติดมันครับ
ห่อให้ฟรีๆเลยครับผมหมูอร่อยมากครับมีแหนมมีแดดเดียวครับผม
เลือกดูก่อนได้ครับ กระทะว่างนะครับ
ห่อฟรีๆเลยครับ เอาเลยครับผม
เลือกดูก่อนได้ครับกระทะว่าง
เลือกได้นะคะรวมกันได้ค่ะ
นี่เอา
อ๋อแต่อันเนี้ยมันเป็น
แหนม
เต็มหน้า
แหนมห้า
ก็มีนะครับอันนี้
ร้านตลอดครับผม
สิบบาท
เป็นแดดเดียว
ใช่ค่ะแหนมกระดูก
สามพวงร้อยพวงเดียวสามสิบห้าบาท
นี่แหนมกระดูกอ่อนแล้วก็แหนมหมูติดมันนะคะ ทอดฟรีทุกรายการเลยนะคะ
ราดข้าวก็มีนะ
ว่าธรรมดาขายอยู่ตรงไหนนะครับ
สามพวงร้อย
ครับปกติก็จะขายอยู่เซนทริกนี่แหละฮะ
อ๋อขายสามวันนะ
ครับสามวัน ขายเซนทริก
ครับผม
ข้าวเหนียวข้าวสวยไหมคะ
ลูกค้าตอบรับมาดีมากนะ
ครับ ขายได้เดือนเดียวเองครับ
โอ้ยเดือนเดียวครับผมลูกค้าเต็มหน้าร้านอย่างนี้ตลอดเลยครับ
เอาอะไรดีครับ ครับข้าวเปล่าข้าวสวยข้าวเหนียวไหมครับ
ครับผม
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อดีครับ
นี่ครับ หน้าร้านจะเต็มตลอดเลยครับ
ข้าวเหนียวสิบบาทนะคะใช่ไหมคะ อ๋อข้าวเหนียว
อ่าดูก่อนได้เลยครับดูก่อนได้เลย <laughs>
คิวว่างเอา
ขายดีสุดๆเลยครับหมูครับ
ศูนย์ศูนย์ป่ะครับ เอาศูนย์สอง
นี่ครับ
ศูนย์สองได้ยังลูก
ข้าวเหนียวสาม
บาทเคียวด้วยนะครับต้องจ่ายบาทเคียวครับเยอะเกินนะครับ
ศูนย์สองขึ้นแล้วครับ
ขายดีสุดๆเลยครับ
กระทะว่างมากเลยนะคะทอดได้เลยจ้า
นี่ครับ ขายแค่สามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จ่าเพชรหมูทอดกระเทียมครับผม พริกสด นี่ครับผม มาชมด้านหลัง เอาเพื่อขายแค่เดือนเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อขายตลอดค่ะ ขายตลอดค่ะแต่หมายถึงว่าเพิ่งขายได้เดือนเดียว
อ๋อ อ๋อครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันทุกวันเลยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ปกติ ปกติขายอะไรอยู่ครับ
ปกติขายทุเรียนค่ะ
โอ้โหเจ๊นี่ดังในอะไรนะ เฟซบุ๊กอ่ะโอ้โห
เฟซบุ๊กค่ะนุ่มนิ่มช็อปกับทุเรียนจ่าเพชรค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะใช่
อ๋อ <laughs>
ช่วงนี้ไม่มีทุเรียนก็เลยพาน้องๆมาหางานทำค่ะ
อ๋อ
ว่างค่ะ
ขายดีจริงๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับ คนเยอะตลอดเลยครับ ท้ายนี้ก็ กดไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนี่ครับผมอร่อยมากครับ